สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ทางก็ยังแต่งตัวไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตพี่น้องใส่ไมค์ก่อน อ้าวโอเค test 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 เสียงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการลงสนามลงพื้นที่นะครับของ การที่จะมา รายงานสภาพอากาศ ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ซึ่ง จะได้มารายงานข่าวโดย ลุงกิ้งคนโก้ ทางสำนักข่าว ช่องขำคักคักแฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง อ้าวขออนุญาตแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน ไอ้ตากล้องมันก็เร่งรัดซะเหลือเกิน แต่งตัวยังไม่เสร็จมันก็กดกล้อง มันกดดันลุงกิ้ง แต่พอเวลาเงิน คลิปออก มันก็จะลิบหมด มันให้ใช้แต่ปีกแต่ปลายมัน ส่วนต้นมัน มันก็เอาไปหมด ไม่รู้เอาไปไหน แต่เวลาทำงานจริงๆ แค่ให้มากดกล้องให้ เป็น ตากล้องให้ มันก็เร่งจริงๆ มันไม่ฟังหน้าฟังหลัง มันไม่ดูตาม้าตาเรือ ว่าคนที่จะรายงานข่าว มันทำเสร็จหรือยัง เสร็จไม่เสร็จกูก็ไม่รู้ กูกดกล้องอย่างเดียว มึงมีหน้าที่พูดมึงก็พูดไป อ้าวได้แล้วเนาะพี่น้อง อ้าวได้แล้ว อ้าว ทีนี้นะครับ ทาง สำนักข่าวขำคักคักก็จะพาพี่น้องนะครับ มาดูท้องฟ้าอากาศประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2568 แหงนเบิ่งท้องฟ้าก็จะเป็นสีลายๆนะครับอากาศก็สดใสดี มีขี้เมฆหนาเป็นบางแห่งแต่ขี้เมฆแตก เป็นลายๆเหมือนหน้าท้อง ของ พ่อบ้านแม่บ้านเรา ส่วนรอบๆพื้นที่ก็กำลังหว่านข้าว มีน้ำอเจาะไอแจ๊ะนะครับนี่ก็มีน้ำอเจาะไอแจ๊ะ บางไห่ก็เริ่มเขียวแล้ว ส่วนบางไห่ บางไห่ก็หว่านทีหลังก็กำลังเริ่มขึ้นมาหย่อมมาแหย่ม แต่โดยรวม อันนี้ก็จะพามาดู ต้นผักบุ้งที่ปลูกไว้ หลังจากมันได้รับน้ำฝน นี่เครือมันก็ระโยงระยางออกมาแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน ในการทำเกษตรผสมผสานในรอบๆทุ่งนา มันก็จะเป็นต้นมะกล้วย ในส่วนของต้นมะกล้วย ก็จะเป็นใบสร้อยๆหน่อย อันนี้จะเป็นกล้วยพันธุ์พิเศษ นี่ปลูกแซมกับท้องไฮ่ท้องนา โดยรวมสภาพอากาศก็ถือว่าร่มรื่นดีพี่น้อง วันนี้ก็ไม่น่าจะตกแล้วแหละฝน เนี่ยมองขึ้นไป ทางท้องฟ้าก็จะเป็นแตกๆลายๆ เหมือนที่เราเคยเจอ ในทุกๆคืน เปิดออกมามันก็จะสีลายๆแบบนี้ ในส่วนของท้องฟ้านะครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ออกไปไร่ไปสวน ก็ไม่น่าจะ โดนฝนหำหัว นี่ สภาพอากาศโดยรวมก็ถือว่าน่าจะออกไปใส่ปุ๋ย ใส่ ฮอร์โมน ใส่ สารบำรุงดิน ก็แล้วแต่ความถนัดของชาวไร่ชาวนาเรานะครับ